สวัสดีค่ะชาว The Street Journey ทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับ The Street Journey FUKUOKA No Plan ใน อี พี ที่สองค่ะ วันนี้ตื่นสายหน่อยนะคะ เกือบๆจะ สิบโมงแล้ว ออกจากที่พักเดินทางไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันซะหน่อยค่ะ เป้าหมายสำคัญของเราที่เห็นตรงกันในครั้งนี้นะคะ ก็คือวัดนันโซอิน หรือว่าวัดพระนอนนั่นเองค่ะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรให้ถูกลอตเตอรี่ด้วย แล้วจะรออะไรล่ะคะ ได้ข้อสรุปแล้วก็เดินทางกันเลยวันนี้เราเดินทางโดยรถไฟนะคะ เดินเท้าจากที่พักไปสถานีฮากาตะก็ สิบ นาที เพื่อต่อรถไฟสาย Sasaguri ไปลงที่สถานีคิโดนันโซอินมาเอะ นั่งรถไม่นานค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที ที่นี่รถไฟตรงเวลานะคะ พอไปถึงสถานีไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ เพราะว่าที่สถานีรถไฟเขาตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศของวัดมากๆ ออกจากสถานีแล้วเดินต่อไปอีกนิดเดียวค่ะ ประมาณ ห้า นาที เราก็จะเจอทางเข้าวัดนะคะ แต่ว่ามาถึงก็เริ่มหิวกันแล้วก็เลยขอแวะกินอูด้งที่ร้านหน้าทางเข้าวัดซะหน่อยค่ะ อิ่มท้องแล้วนะคะ พร้อมเที่ยวต่อ เดินขึ้นบันไดไปชมธรรมชาติไป อากาศก็เย็นๆสบายๆนะคะ เราก็จะเจอกับรูปปั้นเทพเจ้า แล้วก็พระพุทธรูปมากมายตั้งอยู่ มีแมวกวักด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ เราต้องไปจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก่อน นั่นก็คือพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นันโซอินไดบุสึ ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่นะคะว่ากันว่านันโซอินไดบุสึนั้นเป็นพระพุทธรูปสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยขนาดความยาว สี่สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักประมาณ สามร้อย ตันค่ะ ก็เทียบเท่ากับเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด เลยทีเดียวค่ะ ถูกแกะสลักจากทองสำริดชิ้นเดียวแล้วหล่อแบบหล่อไล่ขี้ผึ้งนะคะ หลายคนเชื่อว่ารูปปั้นนี้สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องชาวฟุกุโอกะจากภัยธรรมชาติ แต่ว่าที่มาของพระพุทธรูปองค์นี้น่าสนใจมากๆนะคะทุกคน เพราะว่ามีเรื่องเล่าอยู่นะคะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้าอาวาสวัดนันโซอินถูกลอตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเยนค่ะ จากการวางลอตเตอรี่ไว้ข้างรูปปั้นเทพไดโกกุเตน ที่เป็นเทพแห่งความร่ำรวยและการค้า ก็เลยนำเงินที่ถูกรางวัลมาสร้างพระนี่แหละค่ะ ที่องค์พระนอนนะคะ เขาจะมีเชือกเชื่อมต่อกับจุดสักการะบูชาและขอพร เพื่อให้คนที่มาสักการะนะคะ ได้เหมือนกับสัมผัสมือขององค์พระนอนได้ผ่านเชือกเมื่อขอพร น่าจะเป็นเชือกเหลืองๆนั่นแหละค่ะนอกจากนี้นะคะที่ฝ่าเท้าของพระนอนทองสำริดจะมีลวดลาย ผู้สักการะก็มักจะนำเหรียญไปวางนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดจะขอพรเรื่องของเงินเงินทองทอง อย่าเพิ่งขอที่องค์พระนอนนะคะ ขนาดเครื่องรางที่บริเวณพระนอนยังไม่มีเครื่องรางด้านการเงินเลยค่ะ คุณป้าที่ขายเครื่องรางของวัดนะคะ บอกว่าให้ลงไปขอที่ศาลไดโกกุเตน ซึ่งเป็นเทพแห่งความร่ำรวยและการค้า ก็อยู่ด้านล่างของจุดประดิษฐานองค์พระนอนไปชั้นหนึ่งค่ะแล้วจะรออะไรล่ะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปขอพรกันเลยค่ะ ขอพรแล้วก็อย่าลืมทำบุญหยิบกระดาษไปลอยน้ำสองเลขกันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคเหมือนท่านเจ้าอาวาสกับเขาบ้าง นอกจากจะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ รอบๆสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมาย มีสะพานดนตรีให้เราได้ทดสอบความจำเรื่องตัวโน้ต แล้วก็จังหวะสมัยเรียนมัธยมด้วย วันนี้ใช้เวลาที่นี่ที่เดียวก็จะหมดวันแล้วล่ะค่ะ กลับเข้าตัวเมืองไปเดินช็อปชิมชิลกันต่อแล้วนะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าจะพานั่งรถเมล์ไปเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าโรแมนติกมากๆค่ะ อ้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ
เคาะงี้เลยเหรอ
จบแล้ว